<laughs> โอเค ตอนนี้ผมก็เปิดสวาปเรียบร้อยแล้วนะ ไอ ดี เวล เจ็ด ไอ ดี มิยุกิเนาะ ตอนนี้เราเจอของอะไรให้เก็บให้ทุกอย่างนะฮะสำหรับ ไอ ดี เริ่มต้นนะ ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นก็เล่นตามผมได้เลยนะฮะ นั่งดูคลิปแล้วนั่งเล่นตามเลยแบบว่าผมนี่ละเอียดตัดๆเลยนะ คือละเอียดมากนะฮะ ทีนี้เราเปิดวาร์ปแล้วไงต่อครับ เป้าหมายของเราคืออยู่ตรงนี้ฮะ นี่นี่อยู่ตรงนี้ เป้าหมายของเราอยู่ตรงตรงนี้นี่นี่เป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้ นะฮะ ซึ่งก็ ที่จริงเราสามารถวาร์ปมาตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าผมเป็นคนที่ไอดีเริ่มต้นไง เราเพิ่งเริ่มเล่น เพราะงั้นเราจะไม่วาร์ป เราจะเดิน นะฮะ
お前って本当に
เราจะเดินครับเพราะว่าเราเจอของแล้วจะได้เก็บไง เออ เดิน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  ใครเป็นไอดีเริ่มต้นแนะนำว่าอย่าวาร์ปนะครับ เดินนะฮะ เดินเดิน เจอของแล้วก็เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าฮะ เก็บทุกอย่างฮะ เก็บอะไรได้ก็เก็บ เก็บไป เก็บไปครับ โอ้ เจอ dungeon ไปเปิด dungeon ก่อนไหมเออ แวะก่อน แวะ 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 เราเป็นนักแวะ เฮ้ย เจอดอกไม้ ยิงนะฮะ เก็บฮะ เก็บ เก็บ เจอของให้เก็บฮะ แนะนำ <coughs> ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะฮะ แนะนำว่าทำตามผม เล่นตามผมได้เลยครับ นั่งดูตั้งแต่คลิปแรกอะ นั่งดูตั้งแต่คลิปแรกอะ
おとなしくしやがれ。
บอกเลยว่า ใครที่เล่นไม่เป็นแล้วนั่งดูผมเล่นนี่บอกเลยยังไงก็ต้องเล่นเป็น ตอนนี้ผมมาถึงตรงนี้แล้วฮะ เราก็เดินเลาะๆไป ตอนนี้เราอาจจะยังสู้กับพวกหมู่บ้านเฮลิชูไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเวลสูงกว่าเรา เราก็แค่วิ่งผ่านไปเฉยๆฮะ วิ่งผ่านเฉยๆ ตอนนี้ผมวิ่งผ่านหมู่บ้านเฮลิชูแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมวิ่งผ่านหมู่บ้านเฮลิชูแล้ว ก็วิ่งผ่านเฉยๆครับ ไม่ต้องไปตีมันฮะ เหนื่อยฮะ เอารอให้มันชื่อเขียวๆก่อนแล้วกัน ตอนนี้ชื่อเหลืองสู้ไม่ไหวเหนื่อย
お前って本当にせっかちだな。
อ่ะ เรามาเจอกล่อง อ่ะ ลองเปิดกล่องดูซิ กับดักหรือเปล่า อ่ะ กับดักจริงด้วย ลมพัดก่อนเลยฮะ ไป เก็บแครอทครับ แครอท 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 มันอยู่ข้างล่างครับ มันอยู่ข้างล่าง
もう逃げ道はないよ。
โอ้ โอเค เคลียร์ เราก็ขึ้นไปเก็บของครับ
宝箱を開ける瞬間って
ทีนี้เราก็ไป ตรงนี้นะฮะ มีทริคนิดนึงก็คือจะใช้เคย่าในการสาดน้ำแข็งก็ได้ หรือจะใช้ตัวหลักของเราในการใช้ลมกระจายธาตุก็ได้ครับ ถ้าเกิดเป็นคนที่ professional นิดนึง มันก็จะไปล่อสลามแบบนี้นะฮะ มานี่ มานี่ ตามมา อ่า ล่อสลามมาแล้วไงต่อครับ ดูนะ ใช้ลมเป่า ปุ้ง เนี่ย เป็นไง เป็นไง เออ เคย่าสาดปุ๊บ เป็นไงล่ะครับ เรียบร้อย เคลียร์ กดกล่องฮะ เรียบร้อย ตอนนี้เลไลน์เปิดแล้วนะครับ
これで、それより。それじゃあ。
すぐ、例えば、おいらは、全天下、さあ、アルカディ。
โอเคแล้วก็เก็บของให้เรียบร้อยครับแล้วก็ฆ่ามอนที่รำคาญที่นี่ทิ้งเลยก็ได้ฮะถ้าเกิดอยากจะฆ่าก็ฆ่าได้ แต่ที่จริงก็น่าฆ่าแหละเพราะว่ามันได้ของ
風神。
แต่ว่ามันฆ่ายากอะเหนื่อยอะขี้เกียจฆ่าไม่ฆ่าแล้วกัน โอ้สลามมึงเยอะอะไรขนาดนี้ โอ้โหไกลอะไกลวาร์ปดีกว่ามั้งไกลอะขี้เกียจเดินอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปที่เพิ่งเริ่มเล่นแนะนำให้เดินนะฮะเพราะว่าระหว่างทางมีของให้เก็บเยอะมากแนะนำให้เดิน แต่ว่าผมขี้เกียจไงคือผมเป็นผู้เล่นเก่าผมมี อี ดี หลักผมอยู่แล้ว ผมก็เลยขี้เกียจเดิน <laughs> อ่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปลงดันกันนะฮะก็อย่าลืมทำของด้วยล่ะเปิดหน้าต่างขึ้นมาทำของฮะทำของไงฮะอัพเวลตัวละครให้เต็มซึ่งตัวละคร damage หลักของผมผมจะเลือกเป็นแอมเบอร์นะฮะผมจะไม่เลือกลิซ่าใครบอกว่าเอ้ยพี่ทำไมถึงไม่ปั้นลิซ่าวะก็เพราะว่าเดี๋ยวพอเล่นไปเรื่อยๆครับมันจะไปเจอเมืองที่สามเมืองที่สามเนี่ยมันเป็นมอนไฟฟ้า ซึ่งมอนไฟฟ้าลิซ่ามันจะตีไม่เข้าเพราะลิซ่าเป็นไฟฟ้านะฮะผมเลยไม่เอาไฟฟ้า นะผมเลยก็จะไปปั้นแอมเบอร์ให้เอาแอมเบอร์เป็น damage หลักนะฮะ ว่าจะปั้นแอมเบอร์เป็น damage หลัก อืมก็ลงไป อัพไปเวลเต็มฮะอัพขึ้นเวลเวลยี่สิบไปก่อนเลย อืม ดันขึ้นไปยี่สิบดันแม่งทุกตัวยี่สิบหมดอะ อืม ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรก็ดันให้เต็มที่ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น อัพเวลให้เยอะๆครับเสร็จแล้วอาวุธอ่ะทีนี้อาวุธของตัวละครหลักเราใส่อาวุธอะไรครับ ก็ใส่เท่าที่มีมีอะไรก็ใส่นั้นฮะ <laughs> ธนูดูซิมีธนูอะไรใส่บ้าง ธนูอ่ะมีอะไรก็ใส่อันนั้นแหละใส่ใส่ไปก่อน ใส่ใส่ไปก่อน เออมีอะไรก็ใส่ใส่ไปก่อนใส่ที่คิดว่าเราใส่ดีที่สุดอะ อ่าตอนนี้ไม่ค่อยมีของช่างมันอัพเวลก่อน พอเราเวลเยอะๆปุ๊บเราก็จะตีมอนได้แรงขึ้น อย่าลืมเก็บของด้วยล่ะ ว้าวเห็นแล้วมันแบบ สักหน่อยสิสักหน่อยสิ
こいつはどうだ。これ。
โอเคครับเก็บของ
うん。興味深い。おとなしくしやがれ。
เก็บของเก็บของเก็บของ เก็บของทุกอย่างที่ขวางหน้า ผมรู้สึกผมอยากได้ดาบใหญ่จังเลยอ่ะ มีมีตัวละครดาบใหญ่ไหมผมเอาไว้เก็บแร่อะไรเงี้ย ผมอยากได้ตัวละครดาบใหญ่ไว้สับเก็บแร่สักสักตัวจังเลย
お前ってほん。
เฮ้ยปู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 ผมไม่ทันปูอ่ะ
試合をしよう。
アルカディア遺跡ってここだよな。なんて、わかったぞ。深い。ネズミだろ？ビクビク、さっさと行こう。
ไปเข้า dungeon ทำ quest ไป ทีนี้อ่ะลุย เรามีตัวละครแค่นี้จะกดอะไรได้ ไปเลย ไป ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปนะฮะ เออ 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 ถ้าเป็นคนทั่วไปเขาคงตีอ่ะใช่ไหม เออ แต่ว่าเราขี้เกียจตีฮะ เราวิ่งผ่านเลยครับ ไม่ตีฮะ วิ่งผ่านฮะ วิ่งผ่าน วิ่งผ่านครับ ไม่ตีครับ วิ่งผ่านฮะ วิ่งผ่าน วิ่งผ่านเลยฮะ <laughs> ไม่ผ่าน วิ่งผ่านเลยครับ กดเสาครับ เนี่ยเราจะมาตีตรงนี้กันฮะ
ちょっとビリビリさせないとね。はっ。
เรามาตีตรงนี้แทนฮะ
早く投降しなさい。はっ。
โอเค เคลียร์ โอ้โห เกือบไม่ทัน ไป ไปต่อ เฮ้ย ทำลายกล่องก่อน เผื่อมีของเก็บ อ่า ทำลายของ อย่าลืมนะฮะ ทุบทำลายของนะฮะ ทำลายกรง ทำลายกล่องนะ
一番奥か。
จะได้เก็บของได้
お宝、お宝。
ไพมอนแม่ก็หาแต่สมบัติอย่างเดียว
手分けして。
<laughs> あとはこちらに任せても。
นี่คือโจรที่ตามเรามา
お、イザード、応答。
そう、おかしい。おいら、はん。
み、俺のぐ、俺、お楽しみのところ申し、仲間とやらがここに来ることはないぜ。そい、もち、
うわ、ガヤ。
ほう、悪いが無駄足。
え、おたき。
盗賊ごときに騎士の何たるかを語られてもね。おい、何をする気だ。おとなしく、な、なん。
เอาละ
面倒なこと
เริ่มต้นมาโยนตุ๊กตา แอมเบอร์เลงไว้ที่ดวงตาของมัน
おい、騎士、なんとかしろ。俺を見殺しにする気か。
เลงไป นัดที่สอง
ああ、それも悪くない提案だな。ま、待った、わかった。ちゃんと罪を認める。認めるから、早く助けてくれ。交渉成立。少し残業するか。おとなしくしやがれ。
เคลียร์ ถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนี่เขาจะเล่นได้ป่าวะ <laughs> เขาจะเล่นได้ป่าวะ
約束、
คอมโบที่พี่เล่นเมื่อกี้นี้มันแบบ
冗談。隊長。
อืม เขาจะเล่นได้ป่าวะ
こいつらが偽情報を
คงเล่นได้แหละมั้ง
ストップ、お宝でない。
行こ
まあまあ、今回のこのこの例、
う。で、
そう
まあ。
だ。わかって、お前たちのような優しい。
の。
今回の件は本当それじゃ。俺は帰って奴らの尋問をしてくる。今日。